ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม วันนี้เบสก็จะผสมเกสรนะครับ วันนี้พ่อบอกว่ามีจัน อินทผลัมเริ่มแตกแล้วครับ แล้ว วันนี้พ่อจะได้ผสมแบบว่าตั้งแต่วิธีขั้นตอนแรกเลยนะตั้งแต่เริ่มต้นเลย มาตามเบสมาดูครับ ว่าการผสมเกสร ขั้นตอนตั้งแต่ขั้นตอนทำตอนแรกเลยมันจะเป็นยังไงมา เร็วๆหน่อยสิครับตากล้อง
<laughs> เดี๋ยวน้ำมันจะแทงตาเนาะ
เป็นไงครับบรรยากาศอยู่สวนตอนเช้านี่โหร่มรื่นสดชื่น
เอาให้ดูก่อน
มาเร็วพอวอนรอแล้วเนี่ย
<laughs>
แตกแห้งเขาได้ตัดเลย โอ้นี่เกสรตัวผู้ครับ มันแตก นี่แหละครับเกสรตัวผู้มันจะบานอย่างนี้นะครับ นี่คือเกสรตัวผู้ จันเกสร เอาไว้ผสมใส่ตัวเมียนะครับนี่นะ
สรุปข้าวหอมตามพ่อหรือตามพี่
โอ้นี่ก็แกะเอานี่ไง นี่เจอแล้วครับท่านผู้ชมดูนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอน ตอนที่พ่อ ตัดแกะออกแล้วก็ผสมเกสรเลยครับ
ถ่ายเกือบ1 ชั่วโมงแล้ว อยู่นู่น
ฉีกเลย
กาบอก
อุ้ย
นี่
มันเป็น
นะครับขั้นตอนแรกก็เนี่ยนะเอา
แล้วก็ตัดออก
เปลือกหรือกาบเนี่ยนะเอาออกก่อน
พี่เวทเอาออกไม่ได้
ตัดออกเลยนะครับ
เอาเห็นบ้าง
<laughs>
เดี๋ยวมันจะ ฉีกลงไปทางฉีกลง
ไป เสร็จ ไปไหนต่อทีนี้ ครับขั้นตอนแรกก็เสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็ดูขั้นตอนที่สอง
เดี๋ยวเราก็ตัดเขียนไป ก็เขียนไปให้เสมอ
บริตัดกลางคือตะกี้
ตัดกัน
ครับนี่ ประมาณขนาดไหน
เขียนเสมอเขียนไปห่างๆ
ตรง นี่ครับ
ลงอีกลงอีก วันนั้น
ก็ตัดทิ้งไปเลยไม่ต้องเสียดายนะครับ ถ้าเสียดายแล้วมันจะไม่สวย แต่ผลมันจะไม่ใหญ่
ข้าวหอมเลยแหละเสียดาย
เกียร์กลาง
โอ้
แล้วก็ตัดลงไป
เกียร์กลาง
แกนกลาง แกนกลางออกมา
นี่เกียร์กลาง
ทำเลย
ประมาณ3 4 5มึงเลยตัดลายไปนั่น นี่จะเขียน
ทำนี่บ่
อันนี้นะเขียน
นะ นี่ตัดแต่งช่อนะครับ ตัดไปเลยปึ๊บ
นี่ที่พ่อตกแต่งเสร็จแล้ว
นี่ผสมสด
ครับวันนี้เราไม่ได้ชมผสมแบบสดๆนะครับ ไม่ได้ไปเคาะไปกองอะไรมา แต่กล้องดูกล้องหน่อยครับมันโฟกัสไปที่ไหน
ไม่ได้ฟู อยู่กับพี่เลย
นี่การขยับเยียนในกล้องเลย ตั้งเอียงได้ก็ยัง
ไม่หามุมหาอะไรเลยเว้ย
ไม่หาหรอกแค่นี้ก็ได้แล้ว
ถอยออกไปหน่อยก็ได้
บอ ถอยออกไปเดี๋ยวก็ว่ามันไม่เห็นอีก
เขย่าอย่างนี้เลยนะดูใกล้ๆเนี่ยมาดูใกล้ๆ
นั่นเห็นบอกใครถอยหลังกับบอกใครไกลๆ
เขย่าใส่อย่างนี้นะ
ยังไงวะ เฮ้อ <laughs> อ่ะพอเราแป้งใส่ทำไม
เกสร
นี่เกสรสด
เอา นึกว่าแต่อะไรนึกว่าแต่แป้ง
เสียดายนะครับเราไม่ได้ถ่ายตอนที่ว่าพ่อไปตัดจากอีกต้นหนึ่งมาแล้วนี่เอาย้ายมาใส่อีกต้นหนึ่ง ไม่งั้นเราจะได้เห็นภาพมากกว่านี้
จะไปใส่
แม่ต้นที่แตะฮะ
ปากกาเห็นปากกา
แม่ต้นที่มันแตกมันนั่นบ่ ต้นเดียวกันบ่
บ่นี่ตัวนี้
ต้นใหญ่นี่นะ เนาะ
กดเตะ ขอขยับนิดนึง
นี่ไงของข้างในเลยป่ะ เนี่ยไว้แล้วค่อยมัดป่ะ ไว้เนี่ย นี่นะครับผมท่านผู้ชมดูหน้าเราก็เสียบ ไว้อย่างนี้เลย ก็ มีขั้นตอนที่3ขั้นตอนที่4ก็ มัด รวบ เพื่อไม่ให้ ตัวจันขยับนะครับ
ไม่เกสรมันฟุ้งกระจายครับ
แต่เกสรมันจะร่วง ถ้า ไอ้ กิ่งจันไอ้พวกจันมันขยับได้มันก็จะ สะบัดเกสรหล่นไปหมด
สิ่งนี้ คือความชั่ว
นี่ เพื่อความชัวร์เราก็ต้องอัด เกสรที่เราทำไว้แล้ว ใส่อีกรอบหนึ่ง
รอบ
แล้วส่วนนี้ใส่2รอบไปแล้วมัน
บ่ได้เงียบเลย เงียบเลย เป็นอะไรผ่านเลยแหละโดนแล้วลายมือแล้ว
นี่ เราก็เพื่อความชัวร์ก็ใส่เข้าไปอีก ให้มันมั่นใจ
ใส่อะไร
ใส่ไปให้มันเต็ม <laughs> กันพลาดกันพลาด เพราะว่าเกสรจะไม่ติดแล้วก็ย้ำเข้าไปอีก
ไปไหนล่ะ
บางคนถ้ามีผงเกสรเยอะก็ใส่สักประมาณ3 ครั้งก็ได้นะครับ ไม่ว่ากัน เพื่อความชัวร์
เสร็จเรียบร้อยครับ
แต่ที่ใช้อยู่สวนนี้ประมาณ2 ครั้งแค่นั้นนะครับ
เรียบร้อยเรียบ แล้วก็โอ้ยน้ำ
หลังจากรับชมคลิปเสร็จแล้วก็อย่าลืมกด ติดตามช่องเบสไลฟ์สไตล์ด้วยนะครับผม ครับเอาดูกล้องไปไหนอ่ะ
เอา
ครับแล้วก็อย่าลืมกด กระดิ่งนะครับ
กลิง
หลังกดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนในคลิปใหม่ๆของเบส
โอเคไม่ต้องกด Subscribe นะ
ต่อไปด้วยนะครับผม ผสมเกสร จันทร์อินทผลัมนะครับ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับครับผมครับสวัสดีครับ